อืม
Bear C C less over where a man whatever.
มีอะไรมั่ง
โอเค
You
เจ๊มีอะไรขายให้ผมบ้าง ไม่มีอะไรเลย
no interest. Suit yourself.
อ่า ไหนๆก็กลับมาแล้วครับ ไปเยี่ยมช่างตีเหล็ก สวัสดีนาย อ่า อ่า เอาไปเลย เอเบอร์
โลลงแป๊บนึง
นี่ครับ ความสามารถในการ infuse item ก็คือตีธาตุเข้าไปได้ครับผม ธาตุอะไรบ้างวะ อันนี้โอ
ไม่
มันเดน มันเดนสโตน มันเดนสโตนนี่คือสายใหม่ครับผม ผมก็ไม่ค่อยทราบเรื่อง เอ่อ บัดเดนเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็หาได้บอกได้ครับผม โอเค อ่า ยังมีอะไรขายบ้าง มีลูกธนูครับผม แบบ อ่า เอ้ย ลูกธนูใหญ่แบบไม่จำกัดครับ แดงเมจห่างกัน สามสิบ อ่า มีไฮไนท์ครับผม โอเค ไป ไปกันต่อครับ เออ มี ผม เท่าที่ผมอ่านข้อมูลมานะครับ มีแหวน แหวนเพิ่มอัตรา drop ได้จากคนขายของในเมืองนี้ครับผม อ่า อ่านในบอร์ดนะครับ บอร์ด อ่า ผมยังไม่ได้ลองครับ ได้จากการคุยคนเมื่อกี้ครับ เขาบอกว่าซึ่งซื้อของเท่าไหร่ สามพัน สามหมื่น หรือ สามแสน อะไรก็ไม่ ไม่ทราบนะครับ ยังไงก็ต้องลองกันดูแล้วกัน อ่ะ ผมขอลองก่อน ก่อนไป อืม ก็ ก็ถือว่าโอกาสฟาร์มโซไป ไปด้วยในตัวครับผม อยากได้ไททานไนช็อคมากเลยครับตอนนี้ เผื่อตัวพวกนี้ drop บ้าง จะได้เอามาอัปเกรดอาวุธครับ ผมใช้คีย์บอร์ดทั้งหมดนะครับ ไม่มีเมาส์ครับ การ control เลยดูแปลกๆหน่อยนะครับผม วันแรกๆผมเล่นเมาส์ครับผม ลองมาเปลี่ยนใช้ระบบคีย์บอร์ดดู ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ อาจจะเวียนหัวกันบ้างนะครับผม โอ้ย มันเสียบ นี่แน่ โอเค ได้มาอีก สี่พัน นี่ เพิ่มอัตรา drop ขอบใจมากหนู
เออไอแม่ง assassin ตัวเฮี้ยนี่แหละที่กูบอกดักเชฟกู เออ เอ เอ็ม ซี เอ็ก
นี่ drop rare item
assassin clan แดง ไอ clan
drop rare item
Y อะไร Y O U U
อืม โอเคครับ เราก็ได้ของที่ต้องการแล้วก็ กลับไปที่บอนไฟล่าสุดเลยแล้วกัน
ไม่มันจะดักกูแต่มันไม่กล้าออกมา
ไป
มัน มันโง่ไอแมนมันไม่ได้อะไรหรอก
จะเอ๋ มานาย โดนกัน
ก็แมน
โดนกันแบบซามูไรเลยชั่ว
ปั๊มยศหน่อยดิ
ชั่ว ชั่ว โอ้ อืม โอ้ อุ้ยอุ้ยมันเล่นผมแล้ว อืม โอ้ย มาเล่นเกตโบอะเราไม่มีเกตโบกับเขาบ้างอะ อืม ดื่มก่อน อ่าไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้อ อ่าวิ่งลุยไฟตาย โยกกันโยกอีกยืบ มีพลังงานบางอย่างในนี้ อ่ามีปาก ใส่เลยของของมีเพียบครับ นี่แน่ Thunder Cross กันสายฟ้าครับผม บอนไฟทำไมมันอยู่ใกล้กันจังเลย
ไอ้แบงค์ ไอ้บิลดิน
จุดเลยแล้วกัน
บิลดิน
โอเค
บิลดิน
ข้างบนนี้คือหอระฆังนะครับอ่าใครชอบอ่า
มันทักเฟซกูมาเต็มเลยเว้ย
พี วี พี ไปโซนหอระฆังได้ครับผมแต่ผมไม่สนครับ
มีดแลกเอ็ม ไอมีดแลกทีเอ็ก เนี่ย คาตานะ ไม่กูมีมีดมันจะเอาไอ
เออผมจำได้ผมจำได้ครับว่า
ไอที เอ็ก มาแลกกับมีดกู
อ่า มีคนบอกว่าจะเจอบอสพันเชอร์ที่เราฆ่าไปแล้วตรงนี้ครับผม นี่ไง เปิดก่อนเลยได้ไหมเนี่ย เออ ได้เว้ย มา
กูมีประมาณร้อยอันได้นะในกระเป๋าในมีดกูอะ
นายมา อืม นี่แน่ นี่ไหนไหนจริงมาดิ ต่อยมา ต่อยมา โอ้ ไม่ฟาดก็ไม่ถูกเว้ย เออ โอ้โห ทำไมนายกากจังเลยอะ จำได้ว่าตอนเมื่อก่อนนี่แกเก่งเก่งมากนะ โอ้ย โอ้โห ฟันที อู้อู้อู้อย่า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  อ่ะ แวะดื่มยาสักน้อยหนึ่ง ปุ๊บ อืม เออ อ้าว แลกหนักซะงั้น ขอโทษที่เราดูถูกนาย นายตีแรงขึ้นมากเลย แล้วก็เร็วขึ้นมากด้วย อืม มา นี่นายเร็วขึ้นมากเลยอะ
เด็กกูต้องเอี่ยม
ฮุบอ่า
มีแตกสามเนี่ย
ดื่มยา ปิ้งโอ้โห มาดี อ่ามาดี ฟันฟรีสิครับอย่างนี้อืม อ่านี่เนี่ยนี่เน่ อืม อืม โอ้เงิบเออ ดีมันจบท่าพอดีครับ นี่ฟันฟรีหนึ่งที ไม่ถึงครับ หมุนฟันหนึ่งที โอ้โห โอ้โห บาดเจ็บเลยครับผม อุ้ยแมงแมงตอมแมลงตอม ยานะยา
กูมาเชเต้ให้หมดคลังเลยค่ะ
มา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  ดื่ม โอ้เอือก ผมพลาดได้ยังไง ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ผมต้องมาเอาคืนครับผม ไอ้บ้านี่ เดี๋ยวเจอเจอของหนักเจอของหนัก เดี๋ยวเจอของหนัก นี่เลย แกเจอของหนักแน่
เย็ดแม่มีดกูได้ไอสองกระบอกเลยเว้ย กูเอาโอ้สิบห้าแม่งเลยสัส
มา โอ้โห นี่ของหนักไหม นี่หนักไหม หนักไหม
สองสามทีไงเวลาถ้ามันโดนคาตาน่านะเว้ยมันจะไม่สวนมึงเลยมึงสังเกตดู
บวกเลยละกัน นี่หนักไหม ฟันฟรี หนักไหม โอ้โหอันนี้อันนี้กันไม่ได้ครับผม อืม โอ้ยโอ้โหถ้าเปิดโล่ โอ้ อืม นี่ มาดิ นี่ นี่แน่ นี่ อืม มา ชัวร์ เชื่อ ขอบใจสำหรับ Ring of Blade ปวดหูจังเลยครับผม ใส่หูฟังนานๆนะครับ ไป ใช้นี่ไปตลอดทั้งเกมเลยแล้วกัน